มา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 จัดอันนี้ก่อนเลย จัดอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้ก่อน เอาออกก่อนพี่น้อง หอมใหญ่ น้ำแข็งเขาก็อัดมาให้ครับ ซื้อมาประมาณสิบตัวพี่น้อง เลิศๆกินยั่วๆให้หายพักกระถิน ให้หายอยากไปเลย มามามาครับ อันนี้มากินน้ำกันครับพี่น้องนี่ ราดน้ำจิ้มไป อืม อืม เจ๊เขาที่ขอปากลม อืม ได้กัดเครื่องพี่น้องกินบะหลมปากไงหลาย <laughs> สากันใจบอสอืม เลือดหอยครางหอยครางเป็นเลือดพี่น้องแซ่บไม่ได้ไปกินร้านนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อันตราย ช่วงนี้อันตราย จัดที่บ้านค่ะเก๋ๆหอยนางรมคิดฮอดใหญ่เด้มันมีความสุขจังสิก็กับบอดีเดี๋ยวครับ นอกจากว่าให้เอื้อยมานั่งกินข้างๆนั้นถึงจะมีความสุขนะครับ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆที่ได้ไปแบบว่า นั่งริมชายหาดแล้วก็ไปกินของทะเลกันนั่นสินะครับ กับคนรู้ใจอืมข้ามตาดกว่า